ลำดับต่อมาเป็นรัตนปริตรบทนี้ยาวมาก อาตมาขออนุญาต ท่องอย่างเร็วเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันสิบนาทีเพราะว่า YouTube ให้เวลาแค่สิบนาที ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวันตลีเคสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุโทปิสักกัสสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธมานุสยาปชายทิวาจรัตโตจหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรคถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิทาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาสคาสกยมุนิสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมาธิกินสีธรรมปิธัมเม รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนวิชติอิธรรมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิโยคานิโหนติเตทักขินายทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมาภลานิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเฮนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงผุญชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินตคีโรปทวิงสโตสิยาจตุพิวาเตเพียสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิ อเวจปัสสติอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสตานิกินจาปิโหนติภุสัพปมาตา นเตภวังอัตถมาทิยันติธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวาสทาสนสัมปทายาตยาสุธรรมาชหิตาภวันติสกายเทขีวิกิชิตันจาศิลพตังวาปิยธาธิกินจิอิทาอาจตุหปาเยหิจวิปมุตโตชะ จาพิธานะอภิธานานิอภโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิ กัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวะอภโพโสตัสสะปฏิจทายะอภพตาทิฏฐปทัต อาทิฆาปทัสสาวุตตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาว อาวนาปคุมเพยถาภูสิตาเคคิมหานามาเส ปตาคิมหานามาเสธัมมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหันโต อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาวิรุณิชันธานิพันติเทรายะถายัมปทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สำหรับที่มาของ มนต์บทนี้เนี่ย มีดังต่อไปนี้มนต์บทนี้เกิดขึ้นในคราวที่เมืองเวสาลี เกิดข้าวยากหมากแพง ขาดแคลนอาหารเกิดโรคระบาดมีผู้คนล้มตายมากมายมีศพเกลื่อนนองเมือง มีศพตายเกลื่อนเมืองนะ จนเจ้าลิชวีผู้ครองนครนะต้องเป็นผู้อัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด พอพระองค์เสด็จมาถึงเมืองเวสาลีแล้วพวกเทวดาก็เข้ามาเฝ้ามากมาย จนพวกอมนุษย์ต้องหนีกันกระเจิดกระเจิงจ้าระวัน และพระองค์ก็ได้ตรัสมนต์บทนี้ประทานมนต์บทนี้ไว้เพื่อให้ชาวเมืองสวดเพื่อป้องกันภัยต่างๆในเมืองเวสาลี ตั้งแต่ชาวเมืองสวดบทนี้มาการล้มหายตายจากการเป็นโรคระบาดก็ไม่มีนะญาติโยมชาวเมืองเวสาลีในสมัยนั้นก็กลับฟื้นคืนมามีความสุขความเจริญร่มเย็นตลอดมานี่ก็คือบท ที่เรียกว่าบท ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะ เป็นบทที่ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาดญาติโยมสามารถนำไปสวดได้ อาตมาวันนี้สวดให้เต็มยศเลยทีเดียวสวดให้เต็มบทหมดเลยนะจริงๆแล้วเวลาสวดจริงๆเราอาจจะสวดย่อๆก็ได้มนต์บทนี้เรียกเต็มๆว่ามนต์รัตนปริตรนะ เป็นมนต์ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานโดยตรงเลย